ไปวิ่งเนี่ย อันนี้ต้องเป็นอย่างตัวนี้ ก็ให้เอาบอลได้เสียบเนาะ ฟัง
แต่มีทางออกบ่ล่ะนี่
นี่แหละครับออกนี่ก็ได้
ทางนี้เล่นบ่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ปลาอะไรวะ
โดย
โดเลย
ตีทีแรกจิบน้ำจิกนี้
อืม
นี่ตีไปสองมาใส่เลยอ่ะ
อืม
มันมามันมา
เอาเอา
อืม
เดี๋ยวให้
นั่นไงนั่นไง
กระสูบ
สูบนิวา
กระสูบ อืม
โอ้โหคือตัวใหญ่
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย สูบใหญ่ด้วย
โอ้หลาย ฝูง
ตีไต่น้ำบ่ได้เด้นี่
ไอ้
โอ้โหใต้น้ำไม่ตำหนับเลยแถวนี้ดูแล้ว
โอ้โห แหว่งไม่ได้เพราะไกลๆดำตื้นอะไรชวน
อันตราย
อย่างงั้นต้องเอาป๊อปพวกนี้เนาะ
อืมพวกป๊อป กระสูบใหญ่แบบนี้
อืม
สูบใหญ่
ไงดิ
ไปหมดแล้วมั้ง
ไปแล้ว
หมดไปหมดแล้ว
ไปไปกัน
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
ปลาอะไรนะไอโดดิ
อยู่แล้ว
ไอโดงัดแรงๆหน่อยเออ
อยู่แล้ว อยู่แล้ว มาสิ มานี่
โอ้โหแต่แรกมาแล้ว
โอ้โห จำหลับสิครับ โอ้ย
งัดกลับมางัดกลับมาเออ
แล้วแต่แรกก็มาแล้ว โดนก็เป็นโดน
ยังไงนะ
อ่ะ เจี๊ยบครับ
มันต้องกัดกรามเนี่ยครับอย่างเงี้ยโอ้โห
เอ้ย
กัดกำต้องกัดกำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหคัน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 
เอาเข้าไปไหน
นั่นไงนั่นไงถอยถอยถอยหน่อยถอยถอยถอย เดี๋ยวเข้าไม้
โอ้โห
มา
สวิง
นะ ไหนว่า gripper
สวิงสวิงได้ไหม
อยู่ใต้กระเป๋าอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
หรือเอาคิด
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
แล้วไหลสวิงเขาก็มีข้างหลังน่ะ
สวิงไง
โน้นสวิงสวิงมานะ
เอาสวิงก็มีอ่ะ โอ้ โหพาเรือหมุนเลย
โอ้โหเรือหมุนเลยครับ
อ๋อ มาแล้วครับ
แต่ว่ากระสูบ
มาแล้วครับ อืม
มาเอามาทางนี้ดินะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยอม
เขายอมที่ไหนอ่ะ
โอ้โห
มานี่ไอ้น้อง
ไอ้น้องใจเย็นเข้าแล้ว
ตักตุกตักตุกตัก
ไง
ตักตักหักตัก
ฮึบ
โอ้โห
เรียบร้อย โอ้
สุดยอด
ใจห้า
ไปห้า
อืม
โอ้ห้าห้าหกเลยครับ
มันมาแล้วครับ ชีวิตชีชีวิต อืดอ่า
แหมทำเป็นละลื่น ทำเป็นละลื่น
กระสูบเหรอมันหักเขาหักออก
เขาก็ตีกระสูบกันมันๆอยู่แล้ว
มันอยู่ด้วยกันพวกนี้หากินด้วยกัน
ซูมกล้องออกหมดแล้วนะ
ฮะ
ซูมกล้องออกหมดแล้ว คุยได้เลยอยากคุยคุยอะไรคุยไป
ก็มันธรรมดาคนได้ปลาก็ยอมยอมได้คุยอยู่แล้วโธ่ แหม คนไม่ได้ปลาก็นั่งเฉยอ้าว
เอา
เอาไปไป
อื
โอ้
ม
หมดประโยชน์แล้วเหรอเราอ่ะ มีประโยชน์แค่นั้นแหละโอ้โหนะแล้วเข้าดูเข้าอ่ะ
อืม
ไม่ทางหลุด อ่า อ่าอ่า
อ่าอีกแล้วกัดกรามหน่อยกัดกรามหน่อย
อ่า
อืม เหยื่ออะไรนะ
อย่าปลอมครับ
เหยื่อปลอม
โอ้โหสายก็พังเลย นี่ครับเป็นตัวนี้เป็นงานตัวใหม่ครับของนับเป็นหนึ่งครับตัวนี้ก็ เขียดจั๊มครับผมเนี่ยเขียดจั๊ม เขียดจั๊มก็เป็นงานสี่เซนครับ
ขนาดเบ็ด
ฮะ
เบ็ด
เบ็ดสองโอครับ
น้ำหนัก
น้ำหนักกี่กรัมครับ
สิบกรัม
บอกทำไมอ่ะรู้แล้ว
เอาเอาหน้าถามผม
โอ้ อ๋อถาม โอเคครับเนี่ย เอ่อตัวนี้ไม่ใช่งานไม้นะครับเป็นพลาสติกเป็นพลาสติกเมลามีนครับ ความแข็งแรงจะทนทานมากขึ้น
มีเสียงในตัว
นี่ครับ กองแกง
ต้องแกง
กองแกงกองแกงครับ แล้วที่นี่ก็คือเขื่อน ห้วยสมงนั่นเอง
ไปไหนพามาไปไหนบอกดิ กล้องหมุนไม่ได้
ได้อ่าตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว
ไต่ตู้นะครับ
ใส่ตู้ครับนี่ครับ
ไต่ตู้ห้วยสมงนะครับ
น้ำไม่หลบไม่หลบไม่รู้
อ่าโอเคครับ
นะครับโอเคครับแม่ครับใส่ตู้ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับนะ อ่า
นะฮะก็แล้วนี่โคลชาครับ
อุ้ย
แล้วนั่นคนละชา
ก็โอเคนี่ครับชะโดไซส์ห้า ห้วยสมง
ปากยัง
กัดเหยื่อเอา เอาจำอะไรเขียดจำโอ้ตายตายคุณพระช่วย สวยงามครับ โอเคครับ เตรียมตัว จับจอง ติดกล่องกันได้เลยครับ เขียดจั๊มนับเป็นหนึ่งสุดยอดครับ